ก่อนจะมี Subaru เอส ที ไอ ก่อนจะมี ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ก่อนคอลินแม็กเรย์จะเป็นแชมป์โลกแรลลี่ ก่อนที่จะมีรถแข่งแรลลี่สร้างชื่ออย่าง Impreza ทุกอย่างของ Subaru เริ่มจากที่นี่ Subaru Legacy บี ซี ห้า อาร์ เอส นี่คือรถในตำนานของวงการ ดับเบิลยู อาร์ ซี ปฐมบทของ ดี เอ็น เอ สายพันธุ์แชมป์แรลลี่ เป็นรถสร้างชื่อให้กับทาง Subaru ได้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก รถจากญี่ปุ่นรุ่นนี้ไม่ธรรมดา แต่มันพร้อมท้าชนกับรถทุกค่ายจนหลายคนต้องให้การยอมรับในเครื่องยนต์สูบนอนอันทรงพลัง ช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม สั่งได้ดังใจ นั่นทำให้ Legacy โดดเด่นอยู่บนสนาม ก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องอย่าง Impreza ทำการสร้างชื่อเสียงกันต่อไป ด้วยความที่เป็นต้นแบบให้กับเจ้า Impreza ทำให้ Legacy บี ซี สามารถใช้อะไหล่เครื่องยนต์และช่วงล่างร่วมกับ Impreza จี ซี ได้เลย หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบการแข่งขันทางฝุ่น ฝันอยากขับรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี นี่เป็นรถอีกรุ่นที่ท่านควรมีเก็บไว้ในคอลเลกชัน เพื่อเติมเต็มความเป็น Rally Head ของท่านได้อย่างแท้จริง มาดูรายละเอียดของเจ้า Legacy คันนี้กันเลย เครื่องยนต์เปลี่ยนเป็น อี เจ สองสิบ Turbo ของ Impreza เวอร์ชันสี่ คอยกลาง เครื่องสมบูรณ์ขับสนุกสไตล์สูบนอนของ Subaru Blow Off Valve Grade หม้อน้ำมิเนียม ท่อยางทั้งหมดเปลี่ยนเป็นของ Samco หมดปัญหาตัวร้อน ท่อ เอ็ม จี เค ทั้งเส้นส่งเสียง Rumble ของ Subaru ได้อย่างชัดเจน ช่วงล่าง ระบบขับสี่แท้ๆจากโรงงาน เกียร์ quickshift สับกันมันมือ โช้ค เอส ที ไอ ของ จี ซี ค้ำโช้คหน้า เอส ที ไอ Carbon กันโคลงหน้าหลังของ Cusco ค้ำล่างด้านหน้าของ Cusco เบรกหน้า สี่ pot เบรกหลัง สอง pot ของ Subaru ล้อ Advanced ที ซี ทู Rally ขอบ สิบเจ็ด มาต่อกันที่ภายใน ภายในนั้นเป็นหนังดำของตัว บี ซี ห้า Turbo แอร์หนาว เกวัด boost oil press fuel press ของซาร์ Water Temp Grady Turbo Timer Grady หัวเกียร์ เอส ที ไอ ภายนอก เดิมๆ ตัว บี ซี ห้า Turbo ครบๆ สีสันยังพอสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน รวมๆยังดูดีอยู่ สปอยเลอร์หลังของอิมตากลม จี ดี เอ กันสาดชาหายากมาก Legacy คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ทำจบแล้วนะครับ พร้อมซิ่งวิ่งทางไกลได้สบายๆนะครับ ท่านใดที่กำลังหารถเอาไว้ขับสนุกๆนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองหรือความฝันเมื่อสมัยวัยรุ่นแล้วเราก็เราอยากจะแนะนำ บี ซี ห้า คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ บอกเลยว่าถ้าท่านเป็นแฟนทางฝุ่นนะครับ ท่านต้องมี Legacy คันนี้เก็บไว้ในครอบครอง ขอบคุณครับผม